อยู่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 
ในห้องน้ำ
Like really
เสียงอะไรวะ
Pieces of gum before I get home, 'cause we do. Yeah, I know.
Vlog week เปิดมาแบบหน้าเต็มมากพอดีวันนี้มีถ่ายงานทุกคนก็เลยเป็นสภาพนี้นะเป็น vlog week วันแรกวันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนทุกคนเพราะว่าเราถ่ายงานอยู่ที่บ้านนั่นเองก็คือชิลๆไปไม่มีอะไรมาก วันนี้ทางคอนวีเขาส่งเครื่องสำอางมาให้ test นี่ส่งมาให้รีวิวเออ test อะไรล่ะ ให้ลองด้วยให้รีวิวด้วยประมาณนี้ ฉันปลื้มมากฉันได้ลากาจริงๆว่าจะสั่งน้องนานแล้วแต่เออคอนวีส่งมาให้ก่อนน่ารักมากดูดิคอนวีคือแบบเหมือนรู้ใจเวอร์ส่งมาแต่ตัวที่แบบว่าเออชอบทั้งนั้นเลยแล้วนางก็ส่งตัวมิลเล่มา อันนี้ใช้ประจำอยู่แล้วมิลเล่ป้ายยาบ่อยมาก ไปดูในคลิปรีวิวเอาละกันว่าเป็นยังไง โอเคก็คือตอนนี้เดี๋ยวขอถ่ายงานก่อนละกันทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่งตัวอีกไปเดี๋ยวเจอกัน ถ่ายเสร็จเป็นหนึ่งงานแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือเหลืออีกประมาณสองสามงานแก แต่คิดว่าน่าจะถ่ายคอนเทนต์อีกสักคลิปหนึ่ง เพื่อที่จะได้มีอะไรลงเนาะ ไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทำงานด้วย ไป ตัดภาพ
ฉันมันคนที่ไม่ซื่อใส แต่ยังไม่พอใจ ก็ก็ยังจะล้ำไปหมดทั้งใจ ฉันอุตส่าห์ไม่รักเขาเพื่อที่จะรักเธอ มันจะเป็นดวงดาวที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางสิ่งเราเป็นแค่เพื่อนกัน ที่มองตา ก็
Vlog week เพิ่งถ่ายงานเสร็จเมื่อเช้าไม่มีเวลาถ่ายเลยทุกคนก็เลยต้องมาถ่ายตอนเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับแล้วนะฮะเช้านี่คือแบบวุ่นมากแทบไม่ได้แบบว่าทำอะไรเลย กว่าจะแบบว่านู่นนี่นั่นกว่าจะถ่ายงานเสร็จก็คือแบบ อืมตอนนี้เรากำลังจะกลับแหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วฉันก็แอบไปแวบไปร้องเกะค่าเวลาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้สัมภาระฉันเยอะมากแกดูดิ เยอะมากพลุงพลังไปหมดเลยนะจุดจุดนี้นะไปก็เดี๋ยวว่าไม่มีแล้วตอนแรกว่าจะเดินตลาดจ๊อดแฟร์เนอะแต่ว่าก็ขี้เกียจอ่ะเออก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันก็เดี๋ยวกลับบ้านตัดงานนอนพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวตัดภาพไปพรุ่งนี้เลย vlog week แบบยมๆ
Two hours later.
จริงๆว่าจะพาไปทำงานด้วยเมื่อเช้าลืมถ่ายเมื่อเช้าไปทำงานที่ร้านอาหารเอาคือไปทำงานที่ร้านอาหารแล้วฉันไม่ได้ถ่ายตอนนี้คือตัดภาพมาพระรามเก้าแล้ว
นั่งกินจะได้ถ่ายไหม
ถ่ายเป็นแนวตั้งไง
อ้าว
อันนี้มัน YouTube ไงมันแนวนอนไม่ได้ถ่ายเอาไว้
อันนี้เป็นก็เป็นแนวตั้งเหมือนกัน
เออก็เดี๋ยวเราเอาไปนอนนี่ <laughs> นั่งรอคาราโอเกะนะฮะตอนนี้หนึ่งอาทิตย์ก็คือมาคาราโอเกะสองสามรอบแล้วนะตอนนี้ไม่คือกูทำ vlog week ใช่ปะร้องเกะไปละหนึ่งรอบกูว่าทั้ง week อะร้องเกะ รอ การรอคอยมันช่างยาวนาน แต่ถ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญก็รอได้เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ได้แล้วได้คิวแล้ว มีของให้เลือก เอ๊ะหูกระตุย วิก หูกระต่ายน่ารักมาก ทำงานยังไม่เหนื่อยเท่าร้องเกะเอาจริง activity แต่ละวันก็คือทำงานเสร็จร้องเกะทำงานเสร็จร้องเกะเราเกะรวยกูจนตอนเนี้ย ตอนนี้เราร้องเกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเต่าบินกินกันดีกว่า
ฟังจากเสียง
หน้าใครวะจุ๊บจิ๊บหน่อยวะ หลานจุ๊บจิ๊บ
หวาน
ว่าใจเย็นกับกูหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันหวานจุบจิบไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยมันมันไม่ให้กูจุ๊บจิ๊บอ่ะ
นอนใช่ไหม รสชาติอย่าง
รสชาติอร่อย
จะสับสอกเลย
มาดูกันว่าเราจะจำที่จอดรถกันได้ไหมรอบทุกรอบคือลืมที่จอดรถตลอดงง
ชั้นเจ็ด เราต้อง เท่าไหร่นะสี่สิบเท่าไหร่วะ
ชิบหาย เอาแล้วทุกคนครับนี่คือการหารถไม่เจออีกแล้วนะฮะ จอดรถแล้วขึ้นผิดฝั่งนะคะทุกคนตอนนี้หารถไม่เจอ ฉันหารถไม่เจออีกแล้ว งง นี่ถ้ามาคนเดียวหลงหนักกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบลืมลืมถ่ายฉันไว้เจอรถแล้ว
What's up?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 
何お前はもう死んでいる。
เอาไปอยู่คนตา
เรียบร้อยแล้ว บวมเลย ชามากตอนนี้ โอ๊ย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 ตอนนี้คือขยับปากได้แค่เนี้ย ไม่เจ็บนะ แต่ว่ามันชา วันนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้ละ ไม่พูดละ และนี่คือ vlog week ในห้องน้ำ ชุดทำงาน โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้น่ากินจัง มันน่ากินกว่าของกูอะทุกคนตอนนี้เราอยู่อยุธยาแล้วนะคะ วาร์ปมาทำงาน เช้าไม่ถ่ายตอนแรกกะจะถ่ายตั้งแต่ตอนการแต่งหน้าเลย แต่ก็ไม่ได้ถ่ายค่ะรีบมากตื่นเช้ามากถึงที่นี่ก็คือต้องถึงสิบเอ็ดโมง
เดี๋ยวเราจะเราจะไปถ่ายสตาร์บัคตรงนั้นอะตอนที่ได้ได้ทัวร์
ตอนออก ตอนจะออกใช่
ตอนออกใช่ไหม
feel เหมือนผู้จัดการเดินมาบีบงานเลย <laughs> ว่าถ้าอีกหน่อยนะกูจะจ้างอีเอิญแหละ
เราจะเป็น manager ให้
เออ ต้องต้องการ manager มาก
มาค่ะเราจะเป็นเลขาหรืออะไรกูเนี่ย
เป็นเลียขา
กูไม่ไม่เดี๋ยว
ทำงานก่อนละแป๊บนึงจ้าถ่ายงานเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเช็คงาน ชึบเอ้ย มันเห็นได้ป่าวะ ก็ต้องถ่ายงานก็ต้องทำ และนี่คือสถานที่เช็คงานเรานะครับ คือห้องน้ำ เช็คงานในห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่เขามีแอร์ไง ก็เลยอาศัยแอร์เขานั่งเช็คงานเลย ภาพรวม โอ้ยบรรยากาศเมืองไทย เมืองไทยร้อนมาก สู่คาเฟ่นะคะทุกคน ตอนนี้เสร็จแล้ว เหลืออีกหน่อยถ่ายอีกนิดนึง จะได้ไปเที่ยวละ เที่ยวต่อ
วีค่ะวักวีอยู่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 ไปไหนกันคะ
เราจะไปคาเฟ่กันค่ะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปแลกกันนะคะ
เป็น professional เหรอค่ะอะไรคะ
สวยมาก ถ่ายไหม ถ่ายตรงไหนอะอุ้ยร้อน มากอะตอนนี้กี่ร้อยองศา
เราเราได้มาสถานที่แห่งนี้แสดงว่า อดีตชาติเราเป็นเหมือนแม่การะเกดนะมันเห็นไหม
แล้วมาหลายรอบด้วยดิ
ทะลุมิติทะลุมิติ
เออ นี่เราอยู่กันที่ไหนนะฮะ
วัดราชบูรณะ
เออ เราอยู่กันที่วัดราชบูรณะ คนไทยสิบบาท เราไม่ใช่คนไทยนะ เราเป็นคนบ้าเลยลูกครึ่งคนไทยคนบ้า เพื่อนบอกว่าไม่อยากขึ้น แต่เรามาทั้งทีไง เฮ้ยสูงมากมึง สูงมาก เฮ้ย โอ้ my god อุ้ยอุ้ยทางมันทางชันมาก ในกล้องจะเห็นไหมว่าชันมากๆ ดูดิชันมาก ชันชันจริงๆ การเฮลยูนาวนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถช่วยได้ ไอ้ ดูมันเป็นทางอย่างนี้ โอ้ยในกล้องดูไม่สูงเลย ต้องมายืนเองค่ะ ปกติมาร้อนกว่านี้
เหรอ
จริง
จริงจ้ะ
yeah วิวดีมาก ไม่น่าเชื่อ อื้อหือวิว เข้ามาด้านในมันก็จะเป็น เหมือนประวัติที่นี่ ว้าววิวิวสวย วิวิวสวยมากเลย จริงมาบ่อยนะ แต่ไม่เคยขึ้นมาบนนี้เลย
First time
Yeah ร้อนมากทุกคน แต่ว่ามันไม่ร้อนเท่าที่เคยมาก่อนหน้านี้นะ นี่ก็ถือว่ายังโอเค ยังทนได้ใช่ไหมถือว่ายังโอเคเนอะ โอเคที่ไม่ตาย
ข้าวแม่ง
ไม่เห็นอะข้ามเลยโล่ง ปึ๊บ รถชน คาเฟ่อยู่ตรงข้ามวัดเลย ถึงแล้ว คาเฟ่มุมถ่ายรูปเยอะมาก มันมีกี่ชั้นนะ
มึงขึ้นไปชั้นสี่อ่ะ
เออ มันมีสี่ชั้น ยังไม่ได้ขึ้นไปชั้นสี่
เหนื่อยแล้ว
เออ
ได้รูปแล้ว
วันนี้ถ่ายชั้นสามก็คือหมดแรงแล้วได้รูปเยอะมากแก มันเป็นมุมแบบว่าติดวัดอย่างนี้เลย เนี่ย ถ่ายรูปเสร็จแล้ว อันนี้นั่งพักทุกคน เดี๋ยวผู้หญิงเราจะเงียบประมาณสองชั่วโมง แยกย้ายกันแต่งรูป เดินแล้วตะกี้
วิววัดอ่ะว่าไง
ตลาดที่ไม่มีอะไร เราออกมาเร็วไป เขาว่ามีเราออกมาเร็ว ดูทุกคน เขาบอกเขาเปิดห้าโมงถึงสามทุ่มปะ เรามาแบบเป๊ะๆ ห้าโมงเป๊ะๆสงสัยมากเลย
มันคือพิธีกรรมอะไร
คืออะไรอ่ะ บนต้นไม้นั่นอีก มันคือการตกแต่งถูกใช่หรือไม่ พรีเซนต์อยุธยา Morning ฮะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้ากันว่าตอนเช้ากินอะไร หวัดดีแมว วันนี้น่าจะดูโทรมๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะไม่สบายอะทุกคนทำงานต่างจังหวัดมาแล้วก็ยังไงไม่รู้มันเหมือนมันสรวนยังไงไม่รู้ขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็มียมๆนิดหน่อย ปากซีดใช่ ที่เข้าว่าจะใช้เป็นตัวนี้ ของแมกกาเลต จะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม อันนี้จะกินเป็นข้าวโอ๊ตแล้วก็กล้วย แล้วก็สตรอเบอรี่ ของดี จริงๆนมข้าวโอ๊ตก็ได้แต่ขี้ Morning อัปเดตมื้อเช้าวันนี้นะฮะ ก่อนจะออกกำลังกาย เปิดคลิปหน้าสดเหมือนเดิมวันนี้ขี้เกียจแต่งหน้าจบ มื้อเช้าของเราในวันนี้นะฮะ มื้อเช้าวันนี้มีเป็นตัวนี้ นม แล้วก็กล้วย เป็น vlog week ที่แบบว่าวันมันอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกันนะทุกคน เพราะเริ่มสัปดาห์แรกก็คือไปถอนฟันคุดแล้วซึ่งมันถ่ายไม่ได้เว้ยด้ามันบวมมากๆเลย ดูไม่ต่อเนื่องกันเลย แต่จะพยายามให้ในคลิปอะมี เจ็ด วันก็คือเป็นหนึ่ง week ไปเลยแล้วกัน นี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามายอะคุมอาหารด้วยทุกคนก่อนหน้านี้มายออกกำลังกายมาตลอดเลยนะแต่ว่าขี้เกียจคุมอาหารนะเรามันไม่ค่อยได้ผลมันไม่ค่อยเห็นร่องนู่นนี่นั่นช่วงนี้ก็เลยกลับมาคุมแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันตอนนี้กลับมาคุมได้ประมาณ สี่ห้า วันดีมากๆ ออกนิดเดียวอะแต่ก็แบบผลลัพธ์คือเยอะมาก แต่ก่อนก็คือออกหนักมากนะ แต่อาหารไม่คุมเหมือนแบบแทบไม่ได้เลยเลย การคุมอาหารก็เลยสำคัญมากๆทุกคนอันไหนๆก็ไหนๆละอัปเดตหุ่นตอนนี้เลยเช้านี้ยังไม่ได้ออกก็เดี๋ยวกินข้าวเช้า เห็นไหมมันเป็นแบบ curve ไปอย่างนี้เลยอะซึ่งมันดื้อมากทุกคน ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คือไม่มี plan นะคะ no plan มาก จริงๆ มันเป็นวัน rest day ทั้ง workout แล้วก็งานด้วย workout เมื่อกี้ก็คือ add ไปแค่ สองสาม คลิป คือไม่อยากอยู่เฉยๆไง จริงๆ มันเป็นวันพัก แต่ว่าอยากจะออกสัก สองสาม คลิป วันไหนไม่ได้ออกเหมือนจะตุย ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจจะมีถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์สัก สองสาม คลิปเอาไว้ลงพรุ่งนี้ ไม่มีอะไรแหละ activity วันนี้หมดแล้ว ไปเจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันจะมี plan ไปหาเพื่อน แล้วก็จะเอางานรีวิวไปถ่ายข้างนอกด้วยนิดนึง เปิดคลิปที่เดอะสตรีทแต่จะบอกว่าร้องเกะอีกแล้ว ยังอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเรารอไปเจอเพื่อน เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนเพื่อนคนดีคนเดิม น้ำแตงโมคู่ใจแก เหงาคนเดียววันเนี้ย เดี๋ยวไปรอที่ห้องเก๋เลยดีกว่า อ๋ออันนี้ก็น่ารัก ว่าจะหาพวงกุญแจมาห้อยกุญแจรถอะทุกคน เพราะว่ากุญแจรถหายเว้ยล่าสุด ก็เลยจะหาอะไรที่มันแบบว่า ใหญ่ๆมาห้อยแม่งเลย จะได้เห็นแบบชัดๆ ไว้ทำคอนเทนต์ ได้มาสองอย่าง เอาไว้ทำคอนเทนต์ ลุ้นกันว่าคอนเทนต์อะไร เจอเพื่อนแล้วนะคะทุกคน ลองเกะอีกแล้วอะ
แต่ว่าที่นี่แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะคะ
เราลอง ใช่ เป็นบรรยากาศ นี่ให้ดูคาราโอเกะ นี่คือที่ใหม่ของเรา โอ้โหอันนู้น
คนละคนละร้อยแล้ว
อันนู้นน่าสนใจว่ะ หอมชุยเลย หอมชุย
เอาสักหน่อยไหมล่ะ
นิสัย
สองคน
น้ำเติมได้ตลอดเลยเหรอคะ
ครับ
เฮ้ย อันนี้มีของเล่นด้วย
ใช่เอาไหน
ว้ายห้องใหม่ คนดู เป็นแบบ private room แล้วเมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ มันร้อยห้าสิบบาทต่อชั่วโมง เลิศอะแก มันเลิศมากเลย มาอยู่ไหนวะ
Hi everyone. Today walk street in the um uh the street
อีดอกกูอยู่กับใครเนี่ย
this morning
สรุปวันนี้เราร้องเก๋ไปสามชั่วโมงเก็บไปเท่าไหร่จ้ะแม่
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาท
เกือบแล้ว เอาเงินไปซื้อตีหน่อยกินอิ่มกว่าหาหัวมึง
เออแต่ห้องเขาดีอยู่ เป็นห้องแบบ private เลยก็ดี
พี่ไม้อร่อยอยู่นะ
นะ ตอนแรกว่าจะกินจีน้อยแต่ซื้ออันนี้มาแล้วก่อนกลับบ้าน
เห็ดก็อร่อย
แต่แล้วเนี่ยคุมอาหาร ถ้ากูอ้วนขึ้นก็คือโทษอีนี่เลย
แบบคนแบบรูปร่างสันทัดสวยๆอวบๆมันก็ต้องแบบนิดนึงเนาะ
มาเริ่มแต่งหน้ากันเลย จริงอะตอนแรกทำ challenge มาร์กหน้าใช่ปะเจ็ดวันสิวมันหายไปแล้ว แต่เมื่อคืนล้างหน้าไม่สะอาดก็เลยเป็นสภาพนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็หายเป็นเรื่องธรรมชาติ มอยเจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื่น เอ๊ะ เหมือนจะทาไปแล้วนะ ลืม เอียงวันนี้ แล้วก็ลงเป็นกันแดดชอบตัวนี้มากน้องปรับผิวให้มีความแบบว่า bright ขึ้นด้วยนะ จะหมดแล้วอะ ต้องรีบแต่งเพราะว่าสายแล้วจ้ะตอนเนี้ยฉันจะเป็นเมลอนวันนี้ ขอข้ามไปงานลิปเลยละกันปากซีดทนบ่ได้ ใช้เป็นของเจ้านาง จะให้น้องแบบว่าเซ็ตตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงทับอีกรอบ เพื่อความติดทนต่อไปคือ primer มิลลี่ ลงต่อจากกันแดดก็คือช่วยเบลอรูขุมขนด้วยติดทนด้วย เห็นไหมหน้า bright ขึ้นเลยแกดู พอลง primer เสร็จแล้วต่อมาเป็น cushion ของแบรนด์ยูตัวนี้ พยายามเป็นแบบว่ากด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 อย่างนี้นะทุกคนมันจะติดทนมากขึ้น ยังไม่เคยเอาไปลองโดนน้ำนะว่ามันติดทนแค่ไหนวันนั้นออกไปทั้งวันคือออกไปทั้งวันแล้วใช้ตัวนี้มันยังมีความฉ่ำยังมีความติดทน แต่ก็ยังไม่ได้ลองแบบว่าฉีดน้ำจริงจังแต่ก็จะลองใช้ตัวนี้แหละ คาดว่าน้องน่าจะสู้ได้ อันนี้คือแค่เอารองพื้นมาปัดๆให้คิ้วมันดูอ่อนลงเฉยงานคิ้วจะใช้เป็นตัวนี้ของ Brow It น้องติดทนมาก จะใช้ตัวนี้ในการ contour จริงๆน้องเป็นอายแชโดว์นะ แต่ว่ามันติดทนมากก็เลยจะมาเอามา contour จมูก มาเก็บตรงกรอบหน้าด้วย งานตาตัวเดิมแต่ว่าใช้เป็นเบอร์ศูนย์สาม ใช้อีกด้านหนึ่งน้องจะเป็นแบบว่า glow glow shimmer มาทาหัวตา เดี๋ยวจะใช้ตรงสีน้ำตาลของเบอร์ศูนย์ห้าในการตัดขอบตา งานอายไลเนอร์เป็นของ Maybelline Mascara ตัวนี้ ไปละไปละงานรีบงานเร่งแก้มใช้เป็นสองตัวนี้ของลากาสกับของสสิเบอร์ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวลงลากาสก่อนชอบมากน้องเป็นสีชมพู cool tone มันทาแล้วหน้ามันจะมีความ bright ขึ้น แล้วก็จะเติมเบอร์ศูนย์หนึ่งของสสิไว้ตรงกลาง เสียงอะไรวะ งานลิปใช้ไปสามตัวนี้มีของเจ้านางแล้วก็ โฟร์ ยู ทู เดี๋ยวเราจะเติมเจ้านางอีกรอบหนึ่งเอาทิชชู่ซับก่อนนะทุกคน เติมให้มันหลายๆ layer มันจะได้มีความติดทนมากขึ้น ตามด้วย gloss เติมแค่แบบตรงกลางอะประมาณนี้แค่นั้นเองขาดไม่ได้ setting spray จ้าสาวเขย่าก่อนนะ แล้วก็ฉีดให้น้องแบบว่า set makeup เราให้มันอยู่ทนมากขึ้น น้องจะช่วยล็อก makeup เรียบร้อยลุคสงกรานต์ส่งใจ จะพาไปเล่นน้ำด้วยว่ามันติดทนแค่ไหน นี่ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายของ VLOG WEEK แล้วทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ไปพร้อมเล่นน้ำลุย เรามา vlog week กันดีกว่า อะไรอะ vlog vlog ซ้อน vlog อะออกจากบ้านยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ เปียกไปครึ่งขาหมดแล้วค่ะแก
วันนี้เราปีนเขียวกัน
แกดูเฮ้ย เห็นไหมอะ
เช็ดกล้อง
ดอลลี่เดียวไหนๆก็ โอ้ my god คนเยอะมาก ค่ะ เบิร์นเอาใหม่ดิ อีเบิร์นเอาไหม
มึงบอกข้าวสารคนเยอะใช่ไหมอันเนี้ยกว้างกว่าข้าวสารอีกดอก
ให้ดู makeup ตอนนี้เราเล่นมาถึงชั่วโมงยัง
สองชั่วโมงแล้ว
เล่นมาสองชั่วโมงแล้วแกดู makeup ฉันยังอยู่ไหมให้ดูด้วยตา ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตัวเอง
กลายเป็นลิงแล้วล่าสุด
ทุกคนตอนแรกอะ vlog กูจะจบสวยอยู่แล้ว ตอนแรกมันจะดีอยู่แล้วเชียว แล้วสภาพก็กลายมาเป็นอย่างนี้ นี่คือสภาพตอนจบที่ได้นะคะ ยังไม่จบอีกเหรอ จะไปไหนกันต่อ ไปรอกันต่อ
นี่ไง อีดอกอีสันดานนี้นะ เขามาเที่ยวกันมันยืนแดกหมูปิ้ง อ่าสักด่าสักชาติหนึ่งสิ
ด่าเลย
อ้าว
นี่ไงอาวุธปู
เลย
เออ
no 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 comment คนนี้ no comment นี่เห็นปะ
หลุดไหม
ไม่ หน้าแบบยังแบบคงเดิมยังสภาพแบบยังเป๊ะอยู่เหมือนเดิม
เออ แต่ซูมไกลมาก
เราจะได้ขายของได้ไงเออ
ลิฟไม่อยู่แล้วหรอ
ลิฟต์ก็ยังอยู่
เข้ายังไม่รู้ว่าเข้าเลยเดี๋ยว
โอ้ยมาได้เนี่ยมาต้องพลิกหลังพลิกด้าน เอาด้าน
ไม่
เหี้ย
ไม่
โอ๊ย
ไม่ไม่ไม่เข้าซุกเข้าไปซ้ายเข้าไปไม่เข้าแบบนี้
ใหญ่ไป ระวังรถสอย
เดี๋ยวเดือนหน้ากูจะไปกระบี่
กูมีบัตรอยู่ก็เลยอยากไปดูหนังหนังก็ได้ไปดูไหม
วันนี้เหรอ
อ่ะสิบห้าว่างไหมสิบห้าว่างไหมลาออกมาดูหนังวันหนึ่งเหตุผลบอกไป
มึงจ้างกูพันหนึ่งกูไปเลย
จ้างเขาพันหนึ่งไปเลย
ตัวกูไม่รอดเลย
โลแล้วก็มึงก็วิดีโอคอลมา
อีดอกหนังเรื่องเดียวแดดยังจะตีกันอยู่เลย
ไม่เดี๋ยว
หน้ากูเหมือนชุบแป้งทอดเหมือนกันนะ
จมูกเลย
กูเหรอจุดไง
ก็มึงเอามาเป็นเอาไม่
หืดขึ้น
อุ้ยดูหน้า ยกมืดของกันละกัน อีเหี้ยนั่งตั้งแต่คนเต็มจนตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว เพื่อ สภาพยมเหมือนกันนะเนี่ยอะไร อ่ะเมลอน เมลอน เมลอน เอาทุกคนปิด vlog แล้วจริงๆอันนี้สุดท้ายแล้วกลับบ้านแล้วนี่คือสภาพหน้าที่อยู่นะจ๊ะแต่ก็ยังอยู่ทุกคนเห็นไหมมันก็ติดทนอยู่ยิ่งตัวลิปกับตัวแป้งคือดีมากโอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด <laughs> กดไลค์ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ Vlog Week คลิปหน้าจะจัดเต็มให้แบบเป็นชั่วโมงเลยทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ Vlog Week หน้า